สวัสดีครับพบกับผมหมอต้องจิตนะครับในจันทร์ทันดวง อย่าลืมนะครับเรามีการร่วมสนุกอยากจะให้ทุกคนได้ของรางวัลจากหมอต้องจิตนะครับนั่นก็คือเสื้อยันมงคลจักรวาลนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมทำตามกติกานะครับใครที่ตอบถูกแต่ว่าไปตอบผิดที่ก็อย่าหาว่าใจร้ายไม่ได้นะฮะต้องทำตัวกติกา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเรามาดูดวงกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ การงานการเรียนของคนที่เกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำ Hermit ก็คือผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนฝูงหรือว่ารุ่นพี่อะไรก็ตามนะแนะนำสิ่งที่ดีมาให้ ก็อาจจะชวนทำงานชวนเข้าไปร่วมงานด้วยหรือว่าดึงเข้าบริษัทที่ทำงานอยู่เดิมแล้วทิศทางในการทำงานถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวเรียกว่าเป็นการก้าวเข้าไปข้างหน้าละกัน เรื่องต่อไปการเงินโชคลาภการเงินก็ดีเหมือนกันนะครับเรียกว่ามีโอกาสได้ทรัพย์สินของมีค่าจาก คนรอบตัวหรือว่าจากสิ่งที่เราสร้างมาแล้ว ขายได้พอดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินหมุนจึงอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอน เรื่องต่อไปความรักนี่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่บางคนทะเลาะกันแบบไม่มีสาเหตุหรือว่า เขาเรียกว่างอนกันหรือว่าก็รู้ว่าผิดแหละแต่ว่าอยากให้ง้ออะไรประมาณนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นในความรักจึงอยากจะให้ประนีประนอมกันทุกๆฝ่ายแล้วก็เอาใจกันนิดนึงนะครับผมจะดีกว่านี้มันก็ยังแก้ไขได้นะ เรื่องของสุขภาพนี่ไม่ดีหลายอย่างนะครับ โรคเก่ากำเริบหรือว่าเป็นอะไรปัจจุบันทันด่วนกระทันหันโดยเฉพาะผู้สูงอายุนี่อาจจะหัวใจล้มเหลวหัวใจวายได้นะงั้นหรือบางทีลื่นหกล้มหัวฟาดพื้นน็อกทั้งหลายเกิดขึ้นได้หมดเลยอุบัติเหตุด้วยงั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์ต้องระวังสักนิดหนึ่ง วันต่อไปวันจันทร์นะครับคนที่เกิดวันจันทร์การงานช่วงนี้เนี่ยเรียกว่างานล้นงานเหนื่อยมี เขาเรียกว่ามรสุมของงานสุมเข้ามา บางครั้งคนในบริษัทอาจจะออกหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยได้ต้องเอางานเขาแบ่งมาทำด้วยแล้วงานเดิมมันก็มากอยู่แล้ว รวมถึงบางคนเนี่ย เขาเรียกว่ามีงานพิเศษเสริมเข้ามาเลยทำให้หรือเรียนหนังสือด้วยมันทำให้ทำบางอย่างไม่ทันนั่นเองนะเขาเรียกว่าเหนื่อยงาน เรื่องของการเงินยังดีโชคลาภก็มีเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์การเงิน หรือว่าอะไรก็ตามที่ทำหนักๆไปสุดท้ายได้เงินมาตามปกติมีเกณฑ์ได้รับโบนัสหรือว่า ได้ขายของมีค่าได้ได้เงินมาจุนเจือแล้วก็ได้เงินจากคนรักด้วยลาภลอยด้วยมีด้วย ความรักนี่มั่นคงมากนะครับต้องบอกว่าคนที่เกิดวันจันทร์ได้ความรักที่ค่อนข้างดีในช่วงนี้ ไม่รู้หรอกบางทีคนรักอาจจะถูกหวยก็ได้แล้วก็มาแบ่งเราหรือพาเราไปเที่ยวหรืออะไรประมาณนั้นนะครับหรือว่าเพื่อนฝูงถูกแล้วเฮ้ยไปเที่ยวกันเดี๋ยวออกให้ไปต่างประเทศกันเดี๋ยวออกค่าใช้จ่ายให้หรือว่าทำศัลยกรรมไหมเดี๋ยวออกให้ประมาณนั้นนะฮะ เรื่องต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของสุขภาพ สุขภาพไม่ต้องระวัง ของมีคมบาดผ่าตัด มีเกณฑ์ที่บางคนไม่เคยเป็นไส้ติ่งนี่มีเกณฑ์เป็นนะครับ ผ่าง่ายๆฟันครุฑผ่าเนื้องอก ผ่าอะไรก็ตามเล็กๆน้อยๆหรือมีแผล นะครับแก้เคล็ดด้วยการบริจาคโลหิตนะหรือบางคน เขาเรียกว่าให้ทานบารมีให้ทานกับพวกปล่อยสัตว์ปล่อยอะไรเงี้ยปล่อยเต่าปล่อยปลา หน้าเขียงก็จะดีมากเลย นะวันต่อไปนะฮะวันอังคาร วันอังคารนี่ต้องระวังเรื่องของเขาเรียกว่าคดีความเรื่องของการเข้าใจผิดการหักหานน้ำใจกันในคนรอบข้างจากเรื่องไม่เป็นเรื่อง ถ้าสมมุติว่าใครกำลังเจอเหตุการณ์นี้อยู่นะครับการเงียบ ก่อนแล้วหาข้อมูล แต่ยังไม่เงียบไม่ได้หมายความว่าไม่แก้ตัวนะแต่ยังไม่ถึงเวลาเพราะเขาไม่ฟังอะไรเงี้ยหาข้อมูลเก็บไว้ก่อนแล้วถึงเวลาค่อยแก้ต่างทีหลังหรือว่ามีจังหวะดีๆก็ยังแก้ไขได้ทันแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับเรื่องเข้าใจผิดผิดใจระหว่างหัวหน้างานอะไรก็ตามมันพูดไปก็เท่านั้นนะครับ เรื่องต่อไปนี่จะเป็นเรื่องของการงานการเงินนะฮะ ก็ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่คนวันอังคารนี่เงินหมุนสักนิดนึงในช่วงนี้นะครับหรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ซื้อทรัพย์สินเนี่ยต้องใช้เงินเยอะ นะฮะ แล้วก็เรื่องของความรักนี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแต่ก็ให้ระวังเรื่องรักซ้อน เขาเรียกว่ายังไง ตกไปเป็นมือที่3แบบโดยบังเอิญหรือว่าเข้าใจผิดทั้งหลายอะไรประมาณนี้วันอังคารจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้แต่เคลียร์ได้นะฮะทุกอย่างไม่ได้ร้ายแรง นะครับเรื่องของสุขภาพนี่ก็ ระวังโรคเก่าโรคประจำตัวเท่านั้นเองที่เหลือก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนอกนั้นดีหมดนะฮะ วันต่อไปวันพุธนะครับ วันพุธการงานการเงิน ไม่ทำอะไรนอกกรอบอยู่ในเกณฑ์จะไปได้ดีแต่ถ้าเกิดว่าเขย่งก้าวกระโดดหรือมีความโลภมากเกินไปอันนี้จะทำให้ธุรกิจที่คาดหวังหรือว่าสิ่งที่ลงทุนไว้เสียเปล่าแต่ถ้าใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนี่มีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานได้ชัดเจนขึ้นไม่ต้องไขว่คว้าหาความสำเร็จขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวดวงมันมาอยู่แล้ว การเงินเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงเขาเรียกว่าเป็นดวงที่ต้องเสียเงินซื้อของซื้อทรัพย์สินซ่อมรถซ่อมบ้านอะไรเงี้ยมันจึงมีเรื่องของการใช้จ่าย ที่มากขึ้นหน่อยในช่วงนี้นะฮะเรื่องของความรักนี่ก็ ใช้อารมณ์กันสักนิดนึงเยอะไปหน่อยก็คือเรื่องง่ายๆไม่ได้เรื่องอะไรใหญ่โตก็คือทะเลาะกันดีกันทะเลาะกันดีกันหรือบางครั้งเนี่ย เขาเรียกว่า หึงกันไม่เข้าเรื่องแล้วกันนะครับเป็นประมาณว่าไปพูดถึงเรื่องมือที่3ทั้งๆที่มันอาจจะไม่มีในตอนนี้แต่ตอนที่มีจับไม่ได้ประมาณนั้นนะครับ เรื่องของ สุขภาพนี้ไม่มีปัญหาใครไม่สบายอยู่มีเกณฑ์ที่จะหายแน่นอน นะฮะวันต่อไปวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสการงานฐานค่อนข้างจะมั่นคงไปในทิศทางที่ดีก็คือไปเนิบๆช้าๆแต่ดีนะครับก็ได้รับ การสนับสนุนจากผู้ใหญ่จาก connection จากเพื่อนฝูงจากคนในวงการนะฮะใครที่ทำงานในวงการเกี่ยวกับ ของสวยงามบันเทิงนี่ถือว่าดีนะครับผมแล้วก็ เรื่องของการเงินเนี่ย สภาพคล่องนี่พอใช้ได้ไม่ถึงกับดีมากนะก็ระวังเรื่องการใช้จ่ายอย่าเที่ยวให้บ่อยเท่านั้นเองที่เหลือก็จะทุกอย่างก็จะโอเค นะครับความรักก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาให้เราเลือกแต่ว่าเราอาจจะมีคนในใจอยู่แนะนำคนว่ารักใครชอบใครก็ เหมือนกับแสดงความชัดเจนให้มากขึ้นแล้วมันอยู่ในทิศทางบวกนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยก็พัฒนาความสัมพันธ์ในที่ดีมีการสร้างครอบครัววางรากฐานที่ดีมากขึ้น สุขภาพนี่แล้วแต่ท่านนะฮะบางท่านนี่เขาเรียกว่ามีเกณฑ์มีอุบัติเหตุนะฮะการขับผันงั้นขับรถขับราระวังแล้วก็ไม่ดื่มนะครับคือถ้าดื่มนั่งแท็กซี่อะไรอย่างนี้จะชัวร์กว่าชัวร์มากๆเลยด้วย วันต่อไปวันศุกร์นะครับวันศุกร์การงานนี่6ถ้วยคือ มาอย่างไม่รู้ตัวว่าดี <laughs> คือจริงๆอยู่ในเกณฑ์ดีนะก็คืออย่าคาดหวังมากแล้วจะดีนะครับไม่ต้องไปไขว่คว้าอะไรมากบริหารสิ่งที่มีอยู่ให้ดีมันถือว่าดีแล้ว นะครับ การเงินนี่เงินรั่วนิดหนึ่งโชคลาภไม่มีนะครับก็คือระวังเสียเงินจากการถูกหลอกถูกชวนไปทำนู่นทำนี่นี่คือไม่ควรลงทุนเพิ่มนั่นแหละนะครับเงินจะได้โอเคนะครับส่วนความรักเนี่ยอย่า ระวังการใช้ความรุนแรงฉุดกระชากลากถูหรือทะเลาะกันในครอบครัว นะครับแล้ว คือการเข้าใจผิดแล้วกันเดวิลก็คืออะไรที่มันหน้ามืดตามัวแล้วทำไปพลั้งไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบประมาณนั้นนะฮะที่เหลือก็ไม่มีอะไรส่วนสุขภาพเนี่ยให้ระวังไม่สบาย นะครับบางคนเนี่ยมีโรคประจำตัวเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นโดยเฉพาะภูมิแพ้นะฮะแล้วก็ในผู้สูงอายุเนี่ยพวกตับไตหัวใจทั้งหลายเนี่ยอวัยวะภายในเนี่ยที่มีโรคเดิมอยู่แล้วเนี่ยต้องระวังด้วย วันสุดท้ายนะฮะวันเสาร์นะครับวันเสาร์เนี่ยการงานเนี่ย ไปได้อย่างช้าๆติดขัดหน่อยแต่ว่าแก้ไขด้วยการไปทำบุญทำทาน นะครับทำทานเป็นหลักนะฮะมันก็จะทำให้ทุกอย่างลื่นไหลมากขึ้น เรียกว่ามีโปรเจกต์งานที่ดีอยู่แล้วส่วนการงานผ่านไปแล้วการเงินเนี่ย โอเคกระเตื้องขึ้นมามีปัจจัยบวกเรื่องของเงินอยู่ที่ว่าเก็บอยู่หรือเปล่าเพราะว่ามีเกณฑ์เสียเงินซื้อทรัพย์สินของมีค่าแก้แหวนเงินทองอยู่หรือเปลี่ยนรถอะไรก็ตามนะครับความรักดีมากนะครับมีคนเข้าหาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็คิดจะ เขาเรียกว่าคิดจะลงรอยกับใครเนี่ยมันเป็นไปได้สูงนะฮะที่จะประสบความสำเร็จ สุขภาพดีไม่มีปัญหาจ้ะ ก็ครบ7วันนะครับสำหรับจันทร์ทันดวงอย่าลืมเพื่อนๆนะฮะช่วยกันแชร์ด้วยนะครับช่วยกันแชร์หมอต้องรักหมอต้องช่วยแชร์จะได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันเล่นเกมด้วยขอบคุณที่ติดตามกันนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ